เรื่องการปฏิบัติต่ออดีต ปัจจุบัน และอนาคตนี้ ก็เป็นอันให้รู้จักแยกแยะได้ชัดเจนว่า พระพุทธศาสนาสอนเราให้ใจอยู่กับปัจจุบัน แต่ให้ปัญญาถึงทันทั่วทุกกาลทะลุตลอด ทั้งย้อนไปในอดีต และทะลวงโล่งไปในอนาคต ที่ว่าใจอยู่กับปัจจุบัน คือใจนั้นเป็นเรื่องของจิตและความรู้สึก ด้านนี้ไม่ให้มัวโหยหาอดีต หวนละห้อยความหลัง และไม่ให้มัวฝันเพ้อละเมอไปในความหวังข้างหน้า เลื่อนลอยไปในอนาคต แต่ให้ใจนั้นอยู่กับความเป็นจริง ที่จะต้องอยู่ต้องทำจริงๆในปัจจุบัน ส่วนปัญญาต้องรู้ย้อนอดีต เช่นสืบสาวเหตุปัจจัยได้ทั่วตลอด และยังถึงอนาคตที่เหตุปัจจัยจะส่งทอดสืบต่อไป เพื่อจะได้จัดการกับปัจจุบันให้เกิดผลดีที่สุด ดังพุทธวจนะตอนหนึ่งที่จะยกมา ดังนี้
สิทธัตถะที่เป็นมนุษย์ ไม่ใช่เจ้า เจ้าคือพุทธะ เป็นอมตะ พุทธะ พุทธะ ถึงตอนนี้มีดอกไม้หลายล้านดอกอาบรดตัวข้า แต่นี่ เป็นครั้งแรกที่ข้าได้รู้จักดอกไม้จริงๆ ข้ารวมมันไว้ในชีวิต ตอนข้าตื่นธรรมชาติทั้งหมดเปลี่ยนไป วันนี้ทุกสิ่งดูช่างเงียบสงบ เหมือนกับความคิดทั้งหมดที่อยู่ในใจข้าได้จางหายไปข้ากลายเป็นอิสระเหมือนเจ้า เป็นอิสระจากพันธนาการทั้งปวง ความมืดที่ข้า ต้องเผชิญมาหลายปี บัดนี้ได้หายไป ข้าหลับเร็วมาก แต่ว่าข้าตื่นแล้ว ถ้าข้ารู้ตื่น มนุษย์ก็ย่อมรู้ตื่นได้ ถ้าทุกคนรู้ตื่น บทใหม่ของความสงบ และความสุข จะครอบครองโลกใบนี้ ต้นไม้เอ๋ย ในตอนนี้ข้าได้รู้ตื่นในทุกสิ่งแล้ว ขอบคุณเจ้ามากนะ ที่ให้ข้าได้พึ่งพิง ให้ข้าได้ทำสำเร็จอย่างที่ใจข้าต้องการ ข้าขอคารวะ
ท่านคือนักบวชคนเดิมหรือเปล่า แววตาท่านเปี่ยมด้วยเมตตา และมีความกล้าเหมือนกับสิงโตในป่า
ขอบใจมากทุกคน ขอบใจ
เราไม่ได้ทำอะไรเลย
รักของพวกเจ้าไม่มีเงื่อนไข ข้าหลับไป แต่ข้าตื่นแล้ว
ท่านค้นพบอะไรบ้าง ท่านช่วย บอกเราบ้างได้ไหม กินสิ ท่านกินก่อนเถอะ
ความรักจะเพิ่มขึ้นถ้าแบ่งปัน ตอนที่เรากินส้ม เราไม่ได้กินมันอย่างมีสติเต็มเปี่ยม สำหรับเราส้มคือความไม่จริง หากส้มคือความไม่จริง คนที่กินก็คือความไม่จริงด้วย เรากินมันตอนไร้จิตสำนึก ถ้าเรากิน อย่างมีสติก็หมายความว่า ด้วยการมีสติ ที่ครบถ้วนเราได้สร้างความสัมพันธ์ กับส้มผลนี้แล้ว
ทำไมล่ะ
นั่นเป็นเพราะว่าเรา ไม่ได้จดจ่อกับการกินส้ม จิตของเรา วิ่งอยู่หลัง ความคิดที่อยู่ในจิตใจมากมาย พะวงเรื่องอนาคต เสียใจเรื่องอดีต ถ้าทุกอย่างเกิดขึ้นในตอนนี้ งั้นส้มผลนี้ก็คุ้มค่า และพวกเจ้าก็เช่นกัน พวกเจ้า จะเป็นความจริง ถ้าคนคนหนึ่งตื่นแล้ว เขาจะเห็นทุกอย่างในส้มผลนี้ ที่คนที่ยังไม่ตื่นไม่มีทางเห็น คนที่ตื่นแล้ว จะเห็นต้นไม้ ตอนที่มันเติบโต ในฤดูใบไม้ผลิ เขาจะเห็นดอกไม้บานบนต้น เขาจะเห็นแสงแดด ช่วยให้ต้นไม้โต เขาจะเห็นสายฝนช่วยหล่อเลี้ยงมัน ธรรมชาติทั้งหมดมารวมอยู่ด้วยกัน
มันเป็นเรื่องง่ายๆ แต่ว่า ทำไมเราถึงไม่เข้าใจนะ
ไม่จำเป็นต้องเข้าใจหรอก แต่จงมองจากใจของตัวเอง มีความเหมือนกัน ระหว่างส้มกับชีวิตเรา บอกข้าสิ ว่าส้มผลนี้มีกี่กลีบ มันก็เหมือนกับ1วันมี24ชั่วโมง จงอยู่กับ ทั้ง24ชั่วโมงอย่างมีสติ เหมือนกับ การคั้นน้ำออกจากส้มทีละกลีบทีละกลีบ จงอยู่กับทุกขณะของชีวิต อย่างมีสติ จงอย่าอยู่กับอดีต อย่าเพ้อฝัน ถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง จงอยู่กับปัจจุบัน หากใช้ชีวิตแบบนี้ได้ เจ้าจะพัฒนาความรู้ เรื่องของตัวเองและคนอื่นๆที่เราถือว่าแตกต่างจากเรา หากเราได้รับความรู้ ความเมตตา และความรัก มันจะเป็นประสบการณ์ของเรา และด้วยความรักความเมตตา เราจะยอมรับซึ่งกันและกัน แล้วเราจะรู้ว่า ไม่มีความแตกต่างระหว่างเรากับอีกหลายคน พลังงานมีแค่หนึ่งเดียว แค่แหล่งเดียว พวกเจ้ากินซะสิ
ท่านรับไว้สิ ท่านมุนี ตอนที่ท่านทำสมาธิ พวกเราทำชุดนี้ให้กับท่านน่ะ
ข้าโชคดีแล้ว ที่ได้รับความรักจากพวกเจ้า สุชาดาให้ข้ามัทุปายาตข้ากิน สวัสตีทำเสื่อหญ้าให้ข้านั่ง และยังมีชุดนี้อีก ถึงเวลาที่ข้าต้องไปแล้ว
ท่านจะจากเราไปแล้วเหรอ ท่านคงไม่ไปวันนี้ใช่ไหม ฮะ เขาจะไม่ไปวันนี้ เจ้าไม่เข้าใจที่ท่านนักบวชพูด จงอยู่กับปัจจุบัน แต่ถ้ายังไม่ไป เขาก็ยังคงอยู่กับเรา
เมื่อ 2,500 กว่าปีก่อน พุทธะทำให้โลกมีความสุข เรายังรู้สึกถึงพระองค์ และจะเป็นแบบนั้นไปจวบจนวาระสุดท้ายของโลก